มาแล้วจ้าแมวเหมียวเที่ยวรอบโลก วันนี้นะคะ แมวเหมียวขอพามาอยู่ในโลกของเสา Totem pole ขอสาระนิดนึงนะคะ วันนี้อุ้ยฉันภูมิใจกับสาระของดิฉัน Totem pole คือสัญลักษณ์อนุสรณ์ด้วยประติมากรรมจากไม้แกะสลักขนาดใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นเมืองที่ปรากฏอยู่ ชนชนชาวเผ่าพันธุ์
เผ่า
อินเดียแดง แถบฝั่งทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ สามารถพบเห็นเสาโทเทมได้ในชุมชนเผ่าพื้นเมืองในแคนาดาและอเมริกาเจ้าค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวประเทศแคนาดานะคะ มักจะมาถ่ายรูปนะคะ กับเสาโทเทมนะคะ อีฉันนะคะ เวลาถ่ายรูปหรือมองเห็นนะคะ ก็จะนึกถึงตัวไอ้เท่งบ้านเราอะค่ะ การแกะสลักและการทาสีหรือการวางภาพนะคะ ก็จะคล้ายๆกับประติมากรรมของบ้านเราเลยค่ะ ส่วนที่ไปที่มานั้น เดี๋ยวถ้าหากก็มีโอกาสนะคะ แมวเหมียวก็จะหาข้อมูลดีๆมาให้นะคะ แต่เห็นความสวยงามแล้วอีฉันก็อดที่จะเอามาให้ดูไม่ได้ค่ะ ก็ภูมิใจในสาระของดิฉันนะคะ แมวเหมียวเที่ยวรอบโลกค่ะ เย้